NANLite Forza หกสิบ ชุดไฟขนาดเล็กแต่กำลังแรง ราคาไม่แพงจากเทพแกดเจิต เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สนับสนุนโดย แกดเจิตขั้นเทพ โดยเทพแกดเจิต สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์จากร้านเทพแกดเจิตมาแนะนำอีกแล้ว แล้วเขาส่งหนุ่มหล่อประจำร้านมาด้วย โอ้โห น้องปีเตอร์ครับ มาเจอกับน้องปีเตอร์เลย สวัสดีครับน้องปีเตอร์
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดี โอ้โหแม่หอบหิ้วอะไรมาโอ้มาสตูพี่ไม่ต้องเอาของมาฝากเยอะขนาดนี้ก็ได้เกรงใจ
โอ้ยครับ ครับชุดเป็นชุดไฟครับพี่หลาม
อันนี้คืออะไรมาฝากพี่หรือจะเอามาแนะนำ
อ่ามาแนะนำครับ
โอ้โหปฏิโทเราก็นึกว่าซื้อของมาฝาก <laughs> แม่อันนี้คือสินค้าที่จะมาแนะนำครับคุณผู้ชมอันแนะนำก่อนน้องปีเตอร์ครับเป็นไงฮะนี่ไม่ได้ออกอัลบั้มมาหลายปีแล้วนะเป็นไงช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับปีเตอร์คอปอ่ะ
อ๋อ ช่วงนี้ก็ติดโควิดครับผม
<laughs> โอ้เรารับมุกด้วยนะ
เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหน
นี่คืออะไรครับ
ตัวนี้นะครับคือชุดไฟ Forza Light Compact Set ครับผม
โอ้โหนี่คือชุดไฟแบบ compact
ใช่ครับแบบ Compact
สามารถพกพาได้แบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลยครับพี่หลาม
นี่คือเซตนี้ทำงานได้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับเซตนี้คือพร้อมทำงานเลยครับ
โอ้โห อือหือคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้ชุดไฟแบบว่าใช้ในสตูดิโอสามารถพกพาแบบนี้ได้แล้วแล้วเอาไปทำงานที่ไหนก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ในนี้นี่มีครบทุกอย่างเลย
มีครบทุกอย่างครับ
แล้วย่อมาเหลือแค่นี้โอ้มันสะดวกมากๆเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่า
ใช่
Forza หกสิบ จาก Nanlite เนี่ยกางออกมาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นไฟแบบ key light แบบใช้ในสตูดิโอคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็ตามนะครับคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็น content creator นะฮะเป็นคนจัดรายการเป็นคนทำคอนเทนต์ทำยูทูบเบอร์ถ้าคุณต้องการให้งานของคุณมีแสงสว่างสดใสและสีสันสวยงามคุณต้องเป็นคนมีไฟ
ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
<laughs> คุณมีไฟหรือเปล่า
ผมไฟแรงมากครับ
นี่ผมก็มีไฟแล้วสองดวงแต่วันนี้ผมจะเอาไฟอีกหนึ่งดวงมาแนะนำคุณมาเรามาแกะกัน
ได้ครับ
อ่ามันเป็นยังไงไหนดูซิโอ้โหคุณผู้ชมครับคนที่เขากางไอตัวโคม soft เป็นเนี่ยทำง่ายมากนะคือเมื่อวานพวกผมทำเนี่ย <laughs> ลองใช้ดูเนี่ยเราใช้วิธีทำอย่างนี้ครับเราค่อยๆแบะทีละอันซึ่งยากมากเลยน้องปีเตอร์มาถึงคว่ำลงครับแล้วก็ดึงกึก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 โอ้โห
ใช่ครับ ง่ายมากครับ
อ่า ใครที่ซื้อชุดไฟแบบนี้ไปแล้วได้ softbox แบบนี้ไปนะครับเวลาดึงดึงอย่างนี้นะครับ <laughs> ดึงด้านนี้
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูกันอันนี้โคม softbox ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาให้ขามาด้วยในเซ็ตใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ในเซตนี้มีอะไรบ้างเอาเอาชุด Live Compact นี้ก่อนว่ามีอะไรให้มาบ้างครับ
มีตัวไฟ Forza หกสิบ ดี ครับ
นี่ตัวนี้คือไฟ Nanlite รุ่น Forza หกสิบ แล้วก็มีโคมจานฉาย
ใช่ครับ
มีชุดโคม soft อันนี้กี่เซนอะ
ซอฟ หกสิบเซนครับ
หกสิบเซนก็แบบว่าน่ารักน่ารักตุ้มจิ๋วนะครับ
ใช่พกพาสะดวก
ขาตั้งไฟหนึ่งชุด
ใช่ครับ
ยาวเท่าไหร่
สองร้อยเซนติเมตรครับแล้ว
โอ้โหตั้งได้สูงสองร้อยเซนก็แบบว่ากำลังเหนือหัวแล้วก็ยิงกดลงมาพอดีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับพอดีครับ
ใช้ในงานสตูดิโอในบ้านสบายๆ
สบายครับ
โอเคโอ้โหผมทึ่งกับตัวไฟเขามากครับ ไฟ Nanlite ดวงเท่านี้เองครับ ถ้าเทียบหน้าตัดเนี่ยเท่ากับโทรศัพท์มือถือเองนะ
ใช่ครับ
เล็กมากๆเลย สเปคของไฟเขาเป็นยังไงครับน้องปีเตอร์
ตัวนี้นะครับเป็นไฟ Daylight ค่าอุณหภูมิแสงครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินครับ
อ่านะฮะก็เป็นมาตรฐานของไฟแสงสีขาว
ใช่แล้ว
ที่เราใช้งานถ่ายทำทุกอย่างเนี่ยเราก็จะยึด standard แสงอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เค
ใช่แล้ว
นะฮะแล้วความสว่างกี่วัตต์ครับ
ความสว่างนะครับ หกสิบ วัตต์ตามชื่อเลยครับ
นี่ Forza หกสิบ คือ หกสิบ วัตต์
ใช่
โอ้แต่เห็นตัวเล็กๆนี้สว่างใช้ได้นะนะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ
ใช่ใช่
สุดยอดมาก แล้วตัว body เขาเล็กๆ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศมาด้วยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทดสอบคือพัดลมดังแค่ไหน
อ่า
รบกวนงานถ่ายทำหรือเปล่า แสงสว่างดีแค่ไหน ค่าสีถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับ ตัวนี้ให้ค่าสี ซี อาร์ ไอ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอ้โห สีตรงมากครับ เอาไปถ่าย product เอาไปถ่ายโฆษณาเนี่ย
ใช่แล้ว
สี product ไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอน
ใช่แล้วครับพี่หลาม
นะฮะคุณจูน white balance กล้องให้ตรงกับตัวนี้นะครับ แล้วคุณก็จะได้สีที่ตรงเลย
ใช่แล้ว
สุดยอดมาก เห็นดวงเล็กๆเนี่ยสว่างมากเลยนะครับ เอาอย่างนี้เรามาลองทดสอบประกอบร่าง แล้วลองฉายกำลังไฟให้เขาดูกัน
ได้เลยครับ
มาเลยครับ นี่คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการประกอบชุด NANLITE Forza หกสิบ นะครับใส่เข้ากับโคม
ใช่แล้วครับ
soft ขนาด หกสิบ เซน
ใช่แล้ว
นะฮะแล้วก็ใส่กับขาตั้งที่เข้ามาในเซตเลย นี่เวลาคุณใช้งานคุณประกอบร่างมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่แล้วครับ
จากกระเป๋าใบนี้นะเราได้มาเซตนี้เลย
ใช่แล้ว
โอ้โหเจ๋งมาก เราลองเปิดไฟดูไหมอยากอยากรู้กำลังไฟเขานี่หลายคนน่าจะอยากรู้ว่า
อ่า ได้เลยครับ
หกสิบ วัตต์ โอ้โหเดี๋ยวอันนี้อันนี้ความสว่างเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับพี่หลาม
ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นไง โอ้โห ใช้ได้นะ ขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ได้ครับ
นี่ ผมขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะอะไร เพราะเขาสามารถปรับความสว่างได้ นี่คือไฟสตูดิโอที่ดีต้องมี dimmer สามารถปรับสว่างได้
ใช่ครับ
ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่างเต็มที่นี่คือคุณก็สามารถปรับตำแหน่งระยะไฟได้เต็มที่ โดยที่คุณไม่ต้องถอยไฟ คนส่วนใหญ่เวลาไปซื้อไฟอ่ะไปซื้อไฟแบบถูกๆที่เป็นหลอดไส้ครับ ชุดหนึ่งไม่กี่พันบาทเนี่ยเสร็จปุ๊บคุณปรับ dimmer ไม่ได้ คุณจะลดกำลังไฟคุณต้องถอยหลังพอถอยหลังปุ๊บทุกอย่างมันทึมลงหมดเลย
ใช่
มัน drop ลงทันที มันไม่เหมือนการลดระดับ dimmer แบบนี้นะครับ อยากรู้ไหมหกสิบ วัตต์สว่างสุดแค่ไหน เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา
ได้เลยครับพี่หลามฟึ่ม
จัดมา โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม นี่เหมือนยืนกลางแดดเลย เรียกว่า speed shutter ขึ้น สองร้อยห้าสิบ <laughs> ตอนนี้พุ่งอ่ะพุ่งเลยโอ้โหสว่างมากๆโอ้โหกำลังดีมากๆเลยครับนี่ถือว่าเป็นไฟที่ขอขอลงมายี่สิบห้าเหมือนเดิมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเป็นแสบตา โอ้นี่ถือว่าเป็นไฟที่กำลังดีมากๆเลยนะครับนี่ขนาดผมใส่ diffuser ที่เป็นสีขาวขุ่นนะครับอันนี้คือ soft แล้วนะถ้าผมเอาออกคือเราเลือกได้เวลาเราใช้ไฟแบบนี้เราอาจจะไม่ใส่โคม soft แบบนี้เราใส่เป็นจานฉายแบบนี้ก็ได้เป็น reflector ซึ่งถ้าอย่างเงี้ยคือต้องการกำลังไฟเต็มที่เลย
ใช่ครับ
คุณจะย้อมสถานที่นะคุณตั้งไกลหน่อยแล้วคุณเปิดมาคุณจะย้อมสถานที่ให้สว่างทั้งสตูดิโอคุณคุณถอยไฟตรงนี้ไปไกลๆแล้วใส่โคม reflector ตัวนี้เปิดตุ๊บเดียวมันสว่างพึบเลย
ใช่ครับ
นะแต่แสงจะแข็งนิดนึง
ใช่แสงจะแข็ง
อ่าถ้าถ่ายแบบนะครับแนะนำให้ใส่โคม soft แบบนี้จะหกสิบเซนใส่เก้าสิบเซนได้ไหม
ใส่ได้ครับแต่ต้องมีเมาส์โบเว่น
อ่ามีเมาส์โบเว่นช่วยนิดนึง
ใช่ครับ
ซึ่งมันมาในชุดไอตัว soft ป่ะ
เอ่อไม่มาครับต้องซื้อเพิ่มในราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทครับ
แปดร้อยเก้าสิบ บาทคนดูอาจจะอยากรู้นี่นี่เราก็แนะนำแล้วให้ความรู้เข้าไปด้วยในตัว
ครับผม
โคมหกสิบเซนกับเก้าสิบเซนต่างกันยังไงอ่าบางคนบอกโคมเล็กโคมใหญ่มีความสำคัญไหมพี่สำคัญครับผมจะอธิบายอย่างนี้ครับคุณผู้ชมถ้าคุณถ่ายคนนะครับหรือถ่ายตัวแบบหรือถ่ายสินค้าถ้าคุณอยากจะให้แสงมันนุ่มไม่แข็งไม่เป็นเงาแบบเป็นสันชัดเจนหรือเป็นขอบเงาชัดเจนนะครับไฟเนี่ยต้องดวงใหญ่มากที่สุดทีนี้เราไม่สามารถไปหาไฟดวงที่มันแบบดวงเท่านี้ได้เรามีไฟดวงเท่านี้เนี่ยสิ่งที่เราทำให้มันขยายขนาดดวงได้คือโคม soft โคม soft ยิ่งใหญ่เท่ากับไฟดวงใหญ่ขึ้นแสงที่ได้ก็จะนุ่มยิ่งขึ้น
ใช่แล้ว
เงาก็จะน้อยลงความเฉลี่ยแสงก็จะดีคุณใส่หกสิบเซนก็จะนุ่มประมาณหนึ่งคุณใส่เก้าสิบเซนมันก็จะนุ่มอีก
ใช่แล้ว
ถ้าคุณมีปัญญาหาโคมแปดเมตรได้นะโคมหลวงปู่เข็ม
พุทธังรัตนานังธรรมรัตนานังสังฆังรัตนานังก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟ
นุ่มทั้งประเทศเลย <laughs> แต่ใหญ่ไปใหญ่ไปเอาแค่นี้พอหกสิบ เก้าสิบพอเราเซตให้ดูว่า key light หนึ่งดวงสองดวงมีไฟ fill เสริมออกมาเอฟเฟกต์เป็นยังไงให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ได้เลยครับ
มาเซตให้ดูคุณผู้ชมครับตอนนี้เราดับไฟในสตูหมดเลยทุกดวงนะครับแล้วก็เปิด NANLITE Forza หกสิบ ดวงเดียวเป็น key light ดวงเดียววาง สี่สิบห้า องศากดเข้ามาหาน้องปีเตอร์นี่คือกรณีที่เรายกตัวอย่างว่าถ้าคุณใช้ไฟดวงเดียวเป็น key light คุณก็จะได้ shading กำลังไฟแล้วก็แสงและเงาของไฟเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลอง compose เข้ามาใกล้ๆดูครับนี่ครับ compose แล้วนะครับก็จะได้เห็นว่าเนื้อแสงของ Forza หกสิบ นะครับ Nanlite จะได้ shading ประมาณนี้เลยนะครับอธิบายเพิ่มนิดนึงตอนนี้ไฟเรา ห้าพันหกร้อย เค แต่กล้องที่เราถ่ายตอนนี้เรา set white balance อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย เค นะครับก็จะได้เห็นเฉดไฟประมาณนี้นะครับแล้วก็แสงเงานี่ประมาณนี้เลย key light หนึ่งดวงคุณจะได้แบบนี้ถ้าคุณไม่อยากจัดไฟ key light ดวงเดียวคุณก็มีไฟอีกสักดวงหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ทำเป็น fill light นะครับซึ่งอาจจะกำลังน้อยกว่าตัว Nanlite หกสิบ ก็ได้นะครับเบาๆนะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยเรายิงไฟบางๆอีกดวงหนึ่งนะครับเข้ามาด้านซ้ายเพื่อให้ ลดเงาแล้วก็ลดความเข้มของภาพลง เราก็จะได้ภาพที่โทนสว่างมากขึ้น แต่แสงเงาก็ยังดีอยู่ ถ้าคุณมีไฟมากกว่า สอง ดวงนะครับ มีดวงที่ สาม อีกดวงหนึ่งคุณก็สามารถทำเป็น backlight หรือว่าไฮไลท์ได้นะครับ นี่ตีขึ้นมาด้านหลังอย่างนี้ฟึบนี่เห็นไหมฮะ ก็จะได้แสงที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น พิสูจน์เสียงพัดลมครับ ผมยื่นไมค์เข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงพัดลมไหม ไม่ค่อยได้ยินนะแล้วเวลาถ่ายจริงๆเราไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอกเราถอยออกมานิดเดียวเนี่ยพัดลมเขาเงียบมากไม่รบกวนการถ่ายทำเลยนอกจากปรับได้แล้วทำอะไรได้อีกครับไฟดวงนี้
ครับ มีเอฟเฟกต์ครับมีมาสี่แบบ
ฮะ
ได้ครับ
มีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอโอ้ยเจ๋งอ่ะอ่ะไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยป
ใช่ครับ โอเคร้อยเปั่อร์เซ็นต์นะครับ
นปั่นไปร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ชัดๆนะ
โอเค อ่าครับ
อันนี้อะไรครับ
แฟลชครับ
อ๋อเหมือนแบบว่ายายา
ปาปาเลซี่
ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่อยากให้สัมภาษณ์จริงๆครับกรณีผมกับคุณใหม่ยามวิกาลนะฮะผมก็ไม่อยากจะพูดจริงๆเราก็เป็นเพื่อนกันก่อนนี่นี่ปาปาลัสซี่ปาลัสซี่อ่าเอฟเฟกต์สองครับ
โอเคครับ เอฟเฟกต์สองเป็น storm ครับ
ทำไมเฮ้ยโอ้ฟ้าร้องฝนตกโอ้โห ไม่กล้าเลยไม่กล้าสาบานสาบานไว้เยอะออกไปกลางทุ่งเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
ต่อไปเป็นทีวีครับพี่หลาม
ทีวีเหมือนคนนั่งดูทีวีคุณผู้ชมจ้องหน้าผมนะครับจ้องหน้าผม
ใช่
เหมือนผมนั่งดูทีวี ดูซิวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง อืมนะ ไปดูกันเข้าไปอ่าโอเคนะอืมอืมเข้าใจตรงกันเอ้ยไม่ใช่
อันที่สี่เป็น bad bulb ครับ
อ่า bad bulb เฮ้ยหลอดไฟเสีย
ใช่รถไฟ
อ๋อโอ้โหนี่นี่โอ้โหช็อตช็อต เดินผ่านเอ๊ะ บ้านเราเนี่ยทำไมไฟมันกระตุกอย่างนี้ ทำไมเราไม่รู้จักเปลี่ยนหลอดไฟสักทีหลอดหมดอายุตั้งนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดับกันพอดีอ่าโอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋วลดความสว่างลงครับคุณผู้ชมแสบตา
ได้ครับ
นี่มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยสี่แบบนะครับคุณผู้ชมเจ๋งมากเลยนี่คือ Nanlite ชุด Forza หกสิบ นะครับเป็นชุด Live Compact ของเขานะครับราคาเท่าไหร่บอกราคาก่อนเลย
เซตนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับพี่หลาม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทได้อะไรบ้างน้องปีเตอร์
ได้ตัว Nanlite Forza หกสิบ
หนึ่งดวง
หนึ่งดวงได้โดมหกสิบครับ
ครับ อ่าโคม soft หกสิบเซนหนึ่งดวง
หนึ่งดวงแล้วก็ได้ขาตั้งไฟสองร้อยเซนติเมตรครับ
หนึ่งอัน
หนึ่งอัน
นี่มาพร้อมกระเป๋าในเซตแบบนี้นะครับเขาจะมีกระเป๋าให้สองใบเลยนะคุณสามารถรวบทั้งหมดเป็นแบบที่เราแนะนำมาตอนต้นได้
ใช่แล้วครับ
ก็เอาไปใช้งานนอกสถานที่ก็ได้นะฮะบางคนบอกพี่เอาไปข้างนอกสถานที่แล้วเสียบปลั๊กยังไงขอโทษนี่ครับคุณผู้ชมนี่คือชุดอะแดปเตอร์ของเขานะครับชุดอะแดปเตอร์ชุดนี้นอกจากห้อยตรงขาตั้งไฟได้งี้แล้วนะฮะด้านหลังยังมีตัวล็อกที่เป็นล็อกแบตเตอรี่นะฮะเขาเรียกว่าเป็นเมาส์แบบแบต
นี่ครับ
V เมาส์สำหรับพวกแบตเตอรี่ที่เป็นกล้อง broadcast กล้องใหญ่ๆกล้อง cinema คุณสามารถเอาแบตพวกนั้นเนี่ยมาใส่กับไฟตัวนี้แล้วทำงานนอกสถานที่ได้
ใช่แล้วครับพี่หลาม
แบบ wireless ไร้สายไม่ต้องเสียบปลั๊กโอ้โหนี่สุดยอดมากๆเซตนี้ หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทไม่แพงเลย
ใช่ครับไม่แพงครับ
นะครับสำหรับไฟที่มีประสิทธิภาพประมาณนี้เขาจัดจำหน่ายโดยบริษัทอะไรนะ
เอ่อซี
ซี โอบี Media นะครับอ่าอันนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายโดย
โอบี Media ใช่แล้วครับ
COBMedia นะครับเป็นผู้นำเข้า
ใช่แล้วครับ
NANLITE อย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วขายผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายหลายๆร้าน
ใช่ครับ
อย่างเช่น Big Camera Zoom Camera อ่าเทพแกดเจิตก็มีนี่อ่าน้องปีเตอร์เขาอยู่ร้านเทพแกดเจิตนะครับแล้วร้านกล้องชื่อดังมีหมดลองไปดูได้เดี๋ยวเขียนไว้ใน
เทปแกดเจิตครับ
description ด้านล่าง
ก็ตัวนี้นะครับรับประกันหนึ่งปีศูนย์ไทยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ยังมีแถมรับประกันความพึงพอใจเจ็ดวัน
อ๋อคือสั่งของไปปุ๊บเนี่ยใช้ปุ๊บไม่เข้าแก๊ปไม่ตรงความต้องการ
ใช่ ใช่
ภายในเจ็ดวันนี้คืนได้
คืนได้ครับ
คืนตังค์ด้วย
ครับผมคืนตังค์
โอ้โหสุดยอดนะครับรับประกันความพอใจเจ็ดวัน
ใช่แล้วครับ
ใช้งานดีถูกใจรับประกันการใช้งานอีกหนึ่งปี
ถ้าซื้อที่ร้านเทพแกดเจิตครับพี่หลัง
ครับผมเป็นไงครับ
ถ้าลูกค้าไฟเสียหรืออะไรอย่างนี้ทางร้านมีตัวส่งไปให้ใช้ครับ
ฮะ อ๋อ
ระหว่างส่งเคลมครับ
นี่ระหว่างส่งเคลมมานะฮะถ้าซื้อที่ร้านเทพแกดเจิตนะครับจะมีตัวสำรองให้ทดแทนไว้ใช้ในระหว่างซ่อมได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
โอ้สุดยอดมากๆงานคุณจะไม่ขาดสะดุดหยุดช่วงเลย
ใช่แล้วครับ
นะครับคุณสามารถถ่ายงานได้แบบรัวๆโดยที่มีไฟสำรองใช้ด้วย
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องปีเตอร์ด้วยนะคร
ครั
บัสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชม
บขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยแกดเจิตขั้นเทพโดยเทพแกดเจิต